มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทะเบียนรถพระราชทานตรงกับทะเบียนบิ๊กตู่เป๊ะค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการออกรางวัลประจำวันที่ 17 มกราคม 2564 โดยหลายคนนะคะ อาจจะมีแนวทางในการซื้อ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ ซื้อทะเบียนรถพระที่นั่งรัชกาลที่ 10 แล้วพากันเฮเกือบทั้งประเทศค่ะ ล่าสุดนะคะก็ได้มาอีกแล้วค่ะ โดยในครั้งนี้ทะเบียนรถนิรภัยพระราชทานยังตรงกับทะเบียนรถของบิ๊กตู่อีกด้วยค่ะ ทะเบียนรถก็คือ 9973 นะคะ และ 9302 ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ